ภาครัฐครับก็มุ่งส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า 6 เดือนแรกของปีนี้ มีคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าไปใช้แล้วกว่า 31,000 คันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความเรื่องของการลงทุนจากนักลงทุนทั่วโลก ต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนื้อหอมนะครับ เพราะว่า 6 เดือนแรกของปีนี้ มีนักลงทุนทั่วโลกนะครับมาขอรับการสนับสนุนจาก BOI เนี่ยครับไปแล้วกว่า 326 ราย คิดเป็นเม็ดเงินลงทุนกว่า 48,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มขึ้น 15%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ที่สำคัญครับทำให้เกิดการจ้างงานกว่า 3,200 อัตราเลยทีเดียว โดยประเทศที่มาลงทุนมากที่สุดก็คือญี่ปุ่นนะครับ 74 ราย เม็ดเงินลงทุนกว่า 17,000 ล้านบาทครับ อเมริกา 59 ราย เม็ดเงินลงทุนกว่า 2,900 ล้านบาทนะครับ สิงคโปร์ 53 รายครับ เม็ดเงินลงทุนครับกว่า 6,900 ล้านบาท จีนครับ 24 ราย แต่เม็ดเงินลงทุนเนี่ยทะลุกว่า 11,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ 14 ราย เม็ดเงินลงทุนกว่า 1,800 ล้านบาทเลย โดยอุตสาหกรรมที่เขามาลงทุนมากที่สุดก็คือขุดเจาะปิโตรเลียมนะครับ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องขุดเจาะสถานีรถไฟใต้ดิน เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และก็การเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้า ส่วนเรื่องของรถยนต์ EV หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมาแค่ 6 เดือนเนี่ยนะครับ มีการจดทะเบียนไปแล้วกว่า 31,000 คัน หรือเพิ่มขึ้น 3 เท่าเมื่อเทียบกับตลอดทั้งปีของปี 65 จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยนะครับเกาะกระแสโลกนะครับ กระแสโลกเขาหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คนไทยก็หันมาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดบริษัท BYD เนี่ยเขาก็มาลงทุนสร้างโรงงานในประเทศไทย ถือว่าเป็นประเทศเดียวในอาเซียน และนอกจากนี้ครับจีนเขาบอกว่าไทยเนี่ยติด1ใน 3 ของประเทศที่นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนมากที่สุดด้วย นี่แหละครับชี้เห็นว่าคนไทยนั้นหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาด มาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงที่มาจากน้ำมัน เพราะฉะนั้นภาครัฐจึงส่งเสริมเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็จะส่งผลดีให้เกิดการลงทุนจากนักลงทุนจากทั่วโลก และก็เกิดการจ้างงานคนไทยมากขึ้นด้วยครับ